ว่าอยากจะเติมเกม Free Fire หรือ ROV จากทาง Garena นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารับโค้ดส่วนลดนะครับผมน้องๆต้องรีบมารับนะครับผมถ้าน้องๆมารับช้านะครับผมถ้าโค้ดหมดก็คือหมดสิทธิ์นะครับผม
นี่นะครับผมพี่ได้เงินคืนมาแล้วนะครับผม19 บาทนะครับ
หลังจากนั้นพี่แทบจะไม่เสียเลยนะนี่พี่ได้เงินคืน19 บาทพี่ก็ชำระต่อ10 บาทแล้วพี่ก็ได้เงินคืนอีก19 บาท พี่ก็ชำระต่อ10 บาทแล้วพี่ก็ได้เงินคืน1 บาทพี่ก็ชำระต่อ10 บาท โอเคสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมเอกแล้วนะฮะกับช่อง USK นะครับผมแล้วก็วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการรับโค้ดนะครับผมก็คือสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับก็คือใครที่แบบว่าอยากจะเติมเกม Free Fire หรือ ROV จากทาง Garena นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารับโค้ดส่วนลดนะครับผมก็คือเราเติมคูปองเนี่ยบัตร20 บาท2ใบเนี่ยเราจะได้เงินคืนอีก20 บาทนะครับผมก็คือเท่ากับว่าเราเติมไป40แต่เราจะได้เงินคืน20เท่ากับว่าเราเติม2คูปองแต่เราจ่ายแค่20 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปกดซื้อกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาซื้อให้กับน้องๆดูนะครับว่ามันจะลดราคาจริงๆหรือเปล่านะครับผมโอเคก่อนอื่นนะครับไปที่เติมเกมหรือเติม ROV ก็ได้นะครับพิมพ์นะครับผมก็กดเข้าไปนะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเติมเกม .com นะครับผมอันแรกนะครับผมนี่นะครับผมโค้ดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเราเห็นตรงนี้ไหมนะครับเราเอาโค้ดตรงนี้เนี่ยเอาไปใส่ในบัตรส่วนลดนะครับผมแล้วเราก็จะได้เงินคืนนะครับผมนี่มันบอกว่าถ้าเราเติมเงิน20 บาท2ครั้งเนี่ยเราจะได้เงินคืน20 บาทก็คือเติมครั้งแรกเนี่ยเราจะได้เงินคืน1 บาทเติมครั้งที่2เราจะได้เงินคืน19 บาทไม่ว่าเราจะเติมเป็น Free Fire หรือ ROV ก็ได้นะครับผมเรากดเข้าไปกันเลยนะครับผมเพื่อไปรับโค้ดนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่รหัสโค้ดด้วยนะครับผมโอเคนะครับเราเห็นตรงนี้ไหมนะครับกดเข้าไปครับ นี่พอเรามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราเห็นตรงนี้นะครับกรอกคูปองโค้ดนะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดอันเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็คือ BYEOCT นะฮะกดเข้าไปครับผมเพิ่มนะฮะน้องๆต้องรีบมารับนะครับผมถ้าน้องๆแบบว่ามารับช้านะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าโค้ดหมดก็คือหมดสิทธิ์นะครับผมก็คือในแต่ละวันเนี่ยส่วนมากคนจะมาแบบว่ามารับกันเยอะนะครับผมก็คือถ้าน้องเห็นคลิปนี้น้องก็รีบมารับเลยนะครับผมโอเค นี่นะครับผมเติมเกมใบที่1เงินคืน1 บาทนะฮะแล้วก็ตรงนี้เราเห็นไหมนะครับก็คือมันมี3ใบนะครับผมก็คือมันจะเหมือนกันหมดเลยนะ3ใบเนี่ยแต่ เราต้องดูวันด้วยนะนี่เห็นไหมข้างล่างสุดเนี่ยวันศุกร์แล้วก็อันที่2เนี่ยก็วันเสาร์แล้วก็อันแรกเนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็คือใครจะเติมวันไหนก็เอาคูปองวันนั้นนะครับผมหรือจะเอาไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมแต่นี่ที่พี่ถ่ายคลิปอยู่มันก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับพี่ขอรับเป็นของวันเสาร์แล้วกันนะครับเป็นอันที่2นะฮะ ก็กดเข้าไปครับใช้เดี๋ยวนี้นะฮะโอเคนะฮะตอนนี้พี่ก็ได้รับคูปองแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำการเติมดูแล้วกันนะฮะว่าจะได้เงินคืนไหมนะครับ1บาทนะครับผมโอเคขอล็อกอินกับ Garena นะฮะ โอเคกดตรงนี้นะครับผม ShopeePay นะฮะผมก็คือเราต้องเติมผ่าน ShopeePay นะฮะแล้วเราก็มาที่คูปอง20นะฮะเพื่อเราจะใช้ส่วนลดนะครับผมมันไม่ใช่ส่วนลดสิโค้ดรับเงินคืนนะฮะแล้วก็นี่มันก็มีให้เราเลือกนะครับผมว่าเราอยากจะชำระกับอะไรนะฮะผมอันนี้ก็ชำระกับเงิน wallet นะครับผมก็คือในแอป ShopeePay นะฮะแล้วก็ชำระกับธนาคารก็ได้นะฮะผมก็คือถ้าอยากชำระกับบัญชีธนาคารเนี่ยเราต้องไปผูกกับแอป ShopeePay ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับคูปองรับเงินคืนนะครับผมนี่ฮะก็คืออันนี้พี่เลือกเป็นของวันศุกร์เนาะนี่ของวันเสาร์แล้วแต่ถ้าใครอยากจะเลือกอันไหนก็แล้วแต่นะก็เลือกให้ตรงวันแล้วกันแต่นี่มันก็วันเสาร์แล้วพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเลือกเป็นวันศุกร์ให้พี่นะโอเคพี่ก็เอาตามนั้นแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะชำระผ่านธนาคารแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่ทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือคุณได้รับเติมเกม .com ใบที่2เงินคืน19 บาทวันศุกร์ใช้ได้เลยนี่นะครับผมถ้าใครอยากจะเติมเพิ่มนะฮะกด เพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวพี่จะปิดก่อนนะฮะเห็นไหมตรงนี้เขียนว่าได้รับเงินคืน1บาทนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะดูว่าเงินเข้าไหม1บาทก็ กดดูเงินใน wallet นะครับผมแต่อันนี้พี่ไม่ได้กดเข้าไปดูแล้วกันพี่จะปิดนะครับผมก็คืออันนี้รายละเอียดตรงนี้ครับก็คือทั้งหมด20 บาทนะครับผมแล้วก็สินค้าก็คือเป็นคูปองนะฮะ23 คูปองนะฮะผม แล้วก็จำนวนเงิน20 บาทนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือชื่อคูปองนะฮะก็เป็นแบบส่วนลดของเราเมื่อกี้นะฮะเป็นบัตรของวันศุกร์นะครับผมแล้วก็เงินคืน1บาทนะครับผมคือครั้งแรกนะฮะพี่เติมครั้งแรกก็คือได้1บาทนะฮะถ้าพี่เติมอีก20 บาทเป็นครั้งที่2พี่ก็จะได้19 บาทนะครับผม
แล้วก็ตอนนี้พี่ก็จะมาทำการเติมเป็นครั้งที่2แล้วนะครับผมพี่จะเลือกเป็นคูปองของ10 บาทนะฮะ โอเคตอนนี้พี่ไม่ได้ชำระกับเงินบัญชีในธนาคารแล้วนะพี่จะชำระกับเงิน wallet นะครับผมแล้วก็เราดูที่คูปองนะครับผมก็คือตรงนี้คูปองใบที่2นะฮะจะได้รับเงินคืน19 บาทนะฮะโอเคกดชำระนะครับผมนี่นะครับผมพี่ได้เงินคืนมาแล้วนะครับผม19 บาทนะครับแล้วเราก็เอาเงิน19 บาทเนี่ยไปเติมของ10 บาทนะฮะตอนเดียวนะฮะ พอเราเติม10 บาทเนี่ยเราจะได้เงินคืน1 บาทแล้วไอ้19 บาทมันก็จะเหลือ9 บาทเงินคืน1 บาทเนี่ยมันก็มารวมกับ9 บาทก็จะกลายเป็น10 บาทใช่ไหมแล้วเราก็เติมต่อนะฮะเติมต่อบัตร10 บาทแล้วเราก็จะได้เงินคืนอีก19 บาทนะครับผมก็เติมเป็นวนลูปไปอย่างนี้นะครับผมวนไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ
โอเคนะครับน้องๆแล้วก็นี่พี่จะมาเติมเป็นใบที่3แล้วนะครับผมเมื่อกี้พี่ได้เงินคืนแล้วใช่ไหมก็คือเราเติมเป็นวนลูปไปนะครับผมก็คือแบบวนไปวนมานะครับผมก็คืออันนี้พี่เติมฟรีแบบพี่ไม่ได้เสียตังค์เลยนะเดี๋ยวพี่จะมาทำการเติมอีก10 บาทนะครับผมก็คือตอนนี้พี่มีอยู่ใน wallet ก็คือ 9.40 สตางค์นะฮะ กดเข้าไปฮะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นคูปองของวันอาทิตย์แล้วนะพี่ใช้คูปองวันศุกร์พี่ใช้แล้ว คูปองวันเสาร์พี่ใช้แล้ว แล้วก็คูปองวันอาทิตย์ต่อนะ อันนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะ แล้วก็อันนี้พี่ไม่ได้ใช้เงินในบัญชีเลยนะ พี่ใช้เงินที่แบบว่า เงินคืนอ่ะเงินคืนที่เราจ่ายไปนะฮะ โอเค พี่จะชำระ10 บาท โอเค ตอนนี้พี่ได้เงินคืน1 บาทนะครับผม ก็คือเท่ากับว่าพี่เสียไป10 บาท พี่ได้เงินคืน1 บาทก็กลายเป็น10 บาทนะฮะ ตอนนี้เท่ากับว่าเงินของพี่เนี่ยมีอยู่10 บาทนะฮะ เดี๋ยวพี่จะมาเติมเป็นครั้งที่2 พี่ก็จะได้อีก19 บาท เข้าใจปะ พี่ไม่ได้ใช้เงินในบัญชีเลยนะ คือใช้เงินฟรีเลยนะ นี่เห็นไหม10 บาท พี่ก็ชำระต่อ พี่ก็จะได้เงินคืนอีก19 บาท นี่เดี๋ยวพี่ก็จะใช้ต่อนะฮะ พี่ก็จะได้เป็นเงินคืน19 บาท โอเค กดนะฮะ เห็นไหม พี่ได้เงินคืนอีก19 บาท เท่ากับว่าพี่ไม่ได้เสียอะไรเลยนะ พี่เอาเงินคืนเนี่ยเอาไปเติม แล้วก็เอาเงินคืนที่ได้กลับมาก็เอาไปเติมต่อ แล้วก็เอาเงินคืนที่ได้มาก็เอาไปเติมต่อ คือมันคุ้มมากๆนะครับน้องๆ เท่ากับว่าพี่เสียไปแค่20 บาทหรือ30 บาทอย่างนี้นะ โอเค พี่จะเติมต่อนะ เห็นไหมพี่มี19 บาท เติมต่อนะฮะ ตอนนี้ไม่มีคูปองแล้วนะ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆ เดี๋ยวไปที่กระเป๋า wallet นะ โอเค ตอนนี้พี่มีเหลืออยู่9 บาท เราจะมาดูประวัตินะครับผม ประวัติการสั่งซื้อเข้ามารายการนะครับผม ก็คือตอนแรกเลยนะครับ มาที่ประวัติเลยนะครับ ตอนแรกเลยนะครับผม วันที่30นะครับ พี่เติมจริงๆเนี่ยวันเสาร์ แต่พี่มีสิทธิ์ใช้บัตรของวันศุกร์นะครับผม พี่เติมไป20 บาท พี่ได้เงินคืน1 บาทนะครับผม แล้วพี่ก็เติมอีกนะฮะ10 บาท พี่ก็ได้เงินคืน19 บาท ทีนี้แหละครับ เท่ากับว่าพี่เสียแค่30 บาท เข้าใจปะ พี่เสีย30 บาท หลังจากนั้นนะครับผม หลังจากนั้น พี่แทบจะไม่เสียเลยนะ นี่พี่ได้เงินคืน19 บาท พี่ก็เอาเงิน19 บาท จ่ายไป10 บาท แล้วพี่ก็ได้เงินคืน1 บาท จาก19 บาท ก็กลายเป็น10 บาท พี่ก็ชำระต่อ10 บาท แล้วพี่ก็ได้เงินคืนอีก19 บาท พี่ก็ชำระต่อ10 บาท แล้วพี่ก็ได้เงินคืน1 บาท พี่ก็ชำระต่อ10 บาท แล้วพี่ก็ได้เงินคืน19 บาท แล้วพี่ก็ชำระต่อ10 บาท เท่ากับว่าพี่เสียไป30 บาท สิ่งที่พี่เติมได้เท่าไหร่ทั้งหมด เรามาดูนะครับผม เท่ากับว่าอันนี้ไม่นับนะ อันนี้ไม่นับนะครับผม นับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม เวลา 6:40 1นะฮะ 2นะฮะ 3 4 5 เท่ากับว่า
พี่เติมไป50 บาทฟรีๆเลยนะ
โดยที่พี่ไม่ได้เสียตังค์เลยนะ พี่เสียแค่30ถือว่าคุ้มมากนะครับผม น้องๆคนไหนที่แบบว่า
ดูคลิปนี้รีบไปเอารีบไปทำนะครับผมน้องแค่มีเงิน20 บาทหรือ30 บาทนะฮะ ก็ไปทำนะครับรับโบนัสเติมแบบพี่นะฮะวนลูปไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะหมดสิทธิ์นะครับผม ก็ลองดูนะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแนะนำโปรโมชั่นอะไรนะฮะผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยาฮู